มีขึ้นภาพในโซเชียลหลังจากที่เราได้ขึ้นเวทีกันกับคิมเบอร์รี่
แฟนคลับฟิน
และแฟนคลับจะปลื้มมาก
ค่ะก็ดีเป็นงานที่ดีงานหนึ่งเนาะในช่อง
จริงๆเรียกว่าได้กลับมาคุยกันมากขึ้นไหมคะจาก
ก็งานที่ผ่านมาก็คุยอะค่ะ จริงๆมิ้นท์กับคิมไม่ได้มีปัญหาอะไรกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อย่างที่เคยบอกแล้วแบบ มันก็เป็นมิตรภาพดีๆ อาจจะที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็น เพราะว่ามันมีงานใหญ่ขึ้นมาแบบนี้มันก็เลยมี moment อะไรอย่างเงี้ยให้ได้เห็น
ก็มิ้นแบบคาดคิดไหมว่าคนจะจับตามองเวลาเรายิ้มหรือ
แต่ที่ผ่านมาคนก็
จริงๆเราอยู่บนคอนเสิร์ตเราค่อนข้างตื่นเต้นมาก
แบบ
ไม่ได้คิดถึงโฟกัสว่าหันมายืนกับใครเราก็เล่นกับคนนั้นนะคะ
จริงๆมันสบายใจมากขึ้นไหมมันอาจจะแบบมีข่าวมีทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เราสบายใจอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้มีอะไรแล้วก็อย่างที่บอกเราสองคนไม่ได้มีปัญหากันโดยตรงตั้งแต่แรกค่ะ
เหมือนแบบหลายๆคนแบบแฟนคลับก็ฟินด้วยเพราะว่ามีทั้งคิมทั้งหมากอะไรอย่างงี้แบบ moment ที่น่ารักสำหรับ
แฮชแท็กก็เยอะเต็มไปหมดเลยค่ะใน IG ก็ดีมินหวังว่าทุกคนก็ happy เนาะ
อยากฝันว่าจะมีภาพนั้นกลับมาอีกครั้ง
<laughs> ค่ะก็รอดูกันไป
แต่ตัวเรา happy ไหมแบบมีแบบกระแสตอบรับยังไงบ้าง
สำหรับมิ้นท์นะคะมันก็ดีนะคะ ทุกคนก็แบบ happy จากที่ดู IG เห็นแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็โอเคค่ะ
เห็นมีปาร์ตี้กันด้วยเมื่อวันก่อนใช่ไหมครับ
อ๋อใช่เป็นงานเลี้ยงภายในค่ะ
ได้คุยได้เจอกันไหม
ก็เจอคุยกันค่ะ ก็สนุกสนานปกติค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้าง moment แบบนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> จริงๆมันก็เป็นเรื่องของเวลาค่ะมิ้นอย่างที่เคยบอกไว้ตั้งแต่แรกว่า ถ้ามันมีโอกาสมีจังหวะมันก็คุยกัน happy
ต่อไปนี้แฟนคลับก็อาจจะไม่มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกแล้วเนาะ
ก็ดีแล้วค่ะ อย่าแบ่งพรรคแบ่งพวกเลยเราอยู่ช่องเดียวกันรักกันไว้ดีกว่าแล้ว